ปี สองพันยี่สิบหก Honda กลับมาอีกครั้งกับตำนานที่ไม่มีวันตาย รถมอเตอร์ไซค์ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา พลังและความสบายในการเดินทางไกล Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก หรือที่แฟนๆ เรียกกันว่า ราชาแห่งถนน กลับมาในโฉมใหม่ที่ยกระดับทั้งเทคโนโลยีและดีไซน์ไปอีกขั้น บทนี้จาก NextGear Auto Review จะพาคุณไปสัมผัสทุกมิติของเจ้ามอเตอร์ไซค์หรูระดับโลก ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงหัวใจของมันอย่างเครื่องยนต์ ไปดูกันว่าทำไม Goldwing สองพันยี่สิบหก ถึงยังครองตำแหน่งอันดับหนึ่งในใจของนักบิดทั่วโลก Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยว ลู่ลมและคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นทัวริงระดับพรีเมียม โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา เพิ่มความแข็งแรงและลดการสั่นสะเทือนเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ด้านหน้ามีไฟเลดแบบใหม่ที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน ส่วนไฟท้ายดีไซน์แบบ Y-shape ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำยุคขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ Goldwing โดดเด่นที่สุดไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก มันคือเทคโนโลยีและเครื่องยนต์ระดับตำนาน ใต้แฟริงสุดงามนั้นคือเครื่องยนต์ หก สูบนอนขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งผ่านกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด สปีดที่ขับขี่ได้ลื่นไหลไร้สะดุดไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางชันหรือโค้งคดเคี้ยว Goldwing ก็ยังคงมั่นคงและทรงพลังในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนของ Goldwing ยังมีโหมดให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทัวร์ สปอร์ต Econ หรือ Rain เพื่อปรับสมรรถนะให้เข้ากับสภาพการขับขี่ได้อย่างอัจฉริยะ ระบบการสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังแบบ Pro Arm ถูกพัฒนาใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังมั่นใจในทุกจังหวะของถนน ภายในของ Goldwing สองพันยี่สิบหก ก็ไม่แพ้รถยนต์หรูระดับ High-End ห้องโดยสารสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบ เบาะนั่งกว้างและหนานุ่มมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศแบบปรับได้ เพิ่มความสบายในการเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า แฮนด์บาร์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมต่อการควบคุม ระบบเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ที่ให้เสียงใสและชัดแม้ในขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง Honda ยังใส่ใจเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยมาอย่างครบครัน ระบบเบรก เอ บี เอส แบบ Cornering ช่วยให้หยุดรถได้มั่นคงแม้ขณะเข้าโค้ง ระบบ เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ช่วยควบคุมแรงบิดให้เหมาะสมป้องกันล้อหลังหมุนฟรีขณะเร่งระบบถอยหลังอัตโนมัติและฟังก์ชัน Hill Start Assist ที่ช่วยให้เริ่มออกตัวบนทางลาดชันได้ง่ายดาย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Goldwing สองพันยี่สิบหก คือระบบนำทางที่พัฒนาใหม่โดยใช้แผนที่ สาม ดี แบบเรียลไทม์สามารถแสดงจราจรและเส้นทางแบบอัปเดตอัตโนมัติ รวมถึงระบบควบคุมด้วยเสียงที่ผู้ขับสามารถสั่งการโทรศัพท์หรือฟังก์ชันอื่น ๆ ได้โดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกอย่างเต็มรูปแบบ Goldwing สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง กระเป๋าด้านหลังและด้านข้างสามารถจุของได้รวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรเหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการขับขี่ข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี และพอร์ตไฟ สิบสอง วี สำหรับใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตลอดทาง ในด้านสมรรถนะการขับขี่จริง Goldwing รุ่นใหม่นี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ความนิ่งของรถแม้ที่ความเร็วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังคงแน่นหนึบ การควบคุมเป็นไปอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ แม้จะมีน้ำหนักกว่า สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัม แต่ระบบการสะเทือนและการกระจายน้ำหนักที่ดีทำให้รู้สึกคล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือรถที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางจริงๆ ไม่ใช่แค่ขับเล่นในเมือง สำหรับตลาดในปี สองพันยี่สิบหก Honda มีแผนจำหน่าย Goldwing รุ่นใหม่ในหลายประเทศทั่วโลก โดยเริ่มจากญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาในช่วงกลางปี ตามมาด้วยยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยในช่วงปลายปีโดยประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในตลาดหลักของ Honda และได้รับความนิยมจากกลุ่มนักบิดสายทัวริงมาอย่างยาวนาน ราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและอาจสูงถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบเสียง Bose และอุปกรณ์เสริมเต็มรูปแบบซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพและสมรรถนะแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับรถระดับตำนานอย่าง Goldwing Honda ไม่ได้ขายแค่รถแต่ขาย ประสบการณ์ การขับขี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ทุกครั้งที่คุณนั่งอยู่บน Goldwing คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรแห่งศิลปะ ทุกโค้งทุกกิโลเมตร เต็มไปด้วยความมั่นใจ และอิสระที่ไม่มีรถคันไหนมอบได้ ความหรูหราไม่ได้อยู่แค่ในวัสดุ หรือเทคโนโลยี แต่อยู่ในความรู้สึกที่ได้รับระหว่างการเดินทาง Goldwing สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การอัปเกรดจากรุ่นเดิม แต่มันคือการประกาศว่า ยุคใหม่ของ Touring Bike ได้เริ่มต้นแล้ว Honda ได้พิสูจน์อีกครั้งว่า ความสมดุลระหว่างพลัง เทคโนโลยี และความสบาย สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับใครที่รักการเดินทาง ชอบอิสระ และต้องการเพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาไปได้ทุกที่ Honda Goldwing สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง NextGear Auto Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ จากโลก ยานยนต์รุ่นล่าสุด รีวิวลึกทุก detail และความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพราะเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่คุณไม่ควรพลาดบนเส้นทางของคนรักเครื่องยนต์ทุกคน